สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมเนาะโอ้ย The Star ไพ่แดงมันก็มันจะดีนะ The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งความหวังความฝันนะคะ <laughs> เจอ10ดาวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือจริงๆนะตรงนี้มันหมายถึง เราอาจจะเป็นคนที่มี perform ที่ดีอาจจะหมายถึงคนที่รูปร่างหน้าตาดีก็ได้นะเนี่ย <laughs> รูปร่างหน้าตาดีก็ได้นะ ผ่าตัดนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เอ้านะถ้าตีความในแง่ดีเด็ดถ้าเป็น physical นะแบบว่า เราอาจจะอยากสวยอ่ะอยากสวยอยากเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปผ่าตัด เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะบางทีก็ อาจจะถูกเขาเรียกอะไร <laughs> เอาไปขออ่ะนะขอพ่อขอแม่จริงๆก็คือเอาเงี้ยถ้าในแง่ของเรื่องของ อินฟลูเอนเซอร์เรื่องของอาชีพเรื่องของแบบเนี้ย เราอาจจะเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะคะทำอาชีพที่แบบว่าอยากโดดเด่นนะคะอยากเป็นที่รู้จักเป็นคนที่พูดเก่งมีความสามารถนี้ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะ ยังไม่สวยยังไม่หล่อก็ไป up ก็ได้พ่อแม่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอพ่อแม่อย่างเงี้ยก็ได้เพราะกลัวบ่นมีค่าใช้จ่ายสูงเห็นปะ โอเคแต่สำหรับบางคนนะจำเอาไว้นะคือเวลาที่อยากจะได้เนี่ยอะไรนะมันไม่ได้อย่างที่คิดนะ แปลว่าอุตส่าห์เก็บเงินเก็บทองเนี่ยเสียตังค์เสียทองไปเยอะเท่านั้นเยอะแต่มัน ไม่สมหวังดังใจเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ถึงว่าการผ่าตัดก็คือ มันไม่ได้ผลอย่างที่อยากจะได้ นั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการแก้ไขกันตามมาก็เป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเรามาระวังนะที่ช่วงนี้คือเรื่องของการทำศัลยกรรมนี่เยอะมาก <laughs> นะมันรวมไปถึงการทำศัลยกรรมที่ผิดกฎหมายอ่ะแปลว่าอะไรเขาอาจจะไม่มีใบอนุญาตคุณไปทำกับใครก็ไม่รู้อาจจะไม่ใช่หมอก็ได้นะ The Death เนี่ยยังหมายถึงพวกหมอได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความตายใช่ป่ะนั่นแหละน่าอาจจะเป็นหนึ่งในอาชีพนั้นน่ะ นะคะเดี๋ยวนี้ก็มีพวกหมอปลอมอ่ะไม่ใช่หมอจริงไงเป็นพวกที่แบบว่าครูพักลักจำแล้วมาทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยโดยเฉพาะไอ้พวกที่ราคาถูกเกินจริงอะไรประมาณนี้นะคะเรามาระวังแล้วกันนะเดี๋ยวนี้ การหลอกลวงมีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วใครที่ไม่รู้เนี่ย ก็ซวยไปสังเกตดูนะส่วนใหญ่คนเรามักจะเห็นราคาถูกก็นั่นแหละ <laughs> ถูกหลอกง่ายด้วยอะทีเนี้ยใช่ไหมของที่ราคาถูกอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีนะของราคาแพงไม่สมราคาก็มีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะหาข้อมูลให้เยอะๆนะก่อนที่จะลงมือทำอะไรแม้กว่าจะเก็บเงินเก็บทองมาได้ใช่ไหมคะก็เรามาระวังตรงนี้เอาไว้เยอะแล้วกันอ่ะทีนี้มาดูเรื่องอื่นแล้วกันนะ เรื่องของการทำงานทั้ง10ดาบทั้ง The Death ว่าเรามีอะไรบางอย่างที่จะต้องเปลี่ยนแปลง นะคะมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะว่าเรื่องอะไรเรื่องของ การพูด การแสดงหรือ performance เรื่องของงานหรือประสิทธิภาพในการทำงานของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เข้าตานะ อันนี้ระวังนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำงานไม่ได้ตามเป้าอ่ะ รู้สึกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยสั่งอะไรไปมันทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสสูงมากที่อาจจะถูกแบบ ถูกไล่ออกถูกเลิกงาน หรืออาจจะถูกแบบ คาดโทษอะไรอย่างเงี้ยถูกลงโทษเงี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ คือเหมือนกับว่าสัญญาอะไรไปแล้วคุณทำไม่ได้อ่ะ อันนี้ก็ระมัดระวังเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า อย่าพูดอะไรที่เราทำไม่ได้ อย่าไปสัญญาอะไรที่แบบเรา แบบ คือมึงอยากขายฝันน่ะเข้าใจไหม <laughs> อย่าขี้โม้อย่างนี้ก็ได้นะคืออย่าโม้เกินอ่ะอย่าไปขี้โม้มากนะคะเพราะท้ายสุดแล้วมันจะซวยเองเนี่ยคือความปากเก่งปากกล้ามันมีอยู่นะแล้วท้ายสุดเราก็ผิดเองนะเนี่ยอันนี้ก็ปากเก่งนี่ก็คุยเก่งคุยเก่งคุยเก่งนะ อยากได้โอกาส มันยังหมายถึงการแก้ตัวด้วยนะสำหรับบางคนนะขอโอกาสในการแก้ตัวด้วยซึ่งผู้ใหญ่เขาก็โอกาสเขาก็ให้แหละเขาก็ให้เขาก็ใจดีอยู่นะแต่ว่าผิดถูกว่าไปตามผิดแปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราทำงานออกมาได้ดีมันก็โอเคแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยก็ไม่ work นะก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าสัญญาอะไรที่เราทำไม่ได้นะอันนี้เราจะลำบากทีหลังนะคะ เกิดขึ้นบ่อยจริงๆแล้วคนเราประเภทนี้แหละโม้ไว้ก่อนนะ ทำไม่ได้ที่นี้ก็ขี้โม้ <laughs> บางทีมันยังหมายถึงบางทีมันเป็นการแข่งขันกันไงคะบางทีแข่งแย่งแข่งขันกันแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากจะได้ดีลนี้อย่างเงี้ย เนาะแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยพอได้ไปแล้วเนี่ยพอเขาโยนงานมาให้ปุ๊บตายหาไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ติดขัดไปหมด ทำไม่ได้ตามที่สัญญานี่ก็ซวยไปก็ต้องแบกรับให้เรามาระวังเรื่องค่าปรับ นะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับหน่วยงานรัฐเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ต้องเสียค่าปรับนะล่าช้าเนี่ยล่าช้าทำงานไม่ได้ตามเป้าส่งงานไม่ได้นะถึงกำหนดส่งก็ส่งไม่ได้เนี่ย deadline ล่าช้าถูกปรับแน่นอนนะคะแล้วตรงนี้มันจะปรับมันปรับไปเรื่อยๆนะ <laughs> มันไม่ยกเลิกนะคุณสัญญาณไม่ยกเลิกนะแต่คุณจะถูกปรับ ไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ต้องระวังเอาไว้ตรงนี้ให้ดีนะคะอย่าขายฝันนะคะอย่าจินตนาการเวอร์วังอะไรแบบ นะอะไรที่มันทำไม่ได้อ่ะนั่นแหละให้ระวังเอาไว้แล้วกันในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยนะคะเรื่องบางครั้งเนี่ยนะคะคือ เวลาที่เราต้องคุยหรือต้องติดต่อหรือต้องเจรจาหรือต้องแบบ สรุปข้อตกลงเงื่อนไขอะไรก็ตามกับใครเนี่ยค่ะให้พยายามดูสโคปของงานให้ดีนะคะเวลาที่อย่างที่บอกไงเหมือนกับว่ารักษาสัญญาไม่ได้อะไรเงี้ยเวลาที่เราคุยงานอะไรกับใครก็ตีสโคปไว้ก่อนโอเคนะความรับผิดชอบของฉันมีแค่นี้แค่นี้แค่นี้นะ แล้วมีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้เท่านี้นะเพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องดูในรายละเอียดของการทำงานนะคะแล้วต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะว่าความรับผิดชอบใครอยู่ตรงไหน ส่งงานอะไรกันเมื่อไหร่อย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคือเราอาจจะเสียเปรียบได้นะคะคือบางทีทำงานเกินสโคป บอกคุยกันเท่านี้แต่อีนี่มึงโอ้ออกมาบานเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางทีมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเรานะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะนั้นคือใดๆก็ตามการตกลงการทำสัญญาอะไรใดๆเนี่ยคือก็ดูที่รายละเอียดนะคะให้ชัดเจนให้รอบคอบนะคะ ก็จะเป็นเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานมันให้ความรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับ สัญญาการเจรจา รายละเอียดเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการลงในเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางทีคือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องตกลงกันก่อนว่าเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแล้วใครเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของการเจรจาซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องเก่าเลยนะมันเหมือนเป็นงานเก่าๆที่ยังปิดจ็อบไม่ได้อะแต่มันควรต้องปิดแล้วไงเนี่ยมันควรต้องเสร็จ <laughs> แต่มันไม่เสร็จอะพอมันไม่เสร็จต้องมาคุยกันใหม่ คุยกันใหม่ว่าต้องยังไงต้องเคลียร์กันก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกับการเงินมันขึ้นมา2อันนะสี่กันเลยคือช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วกันนะบางทีมันอาจจะมีค่าคือเรามีทั้งค่าใช้จ่ายประจำแล้วค่าใช้จ่ายที่มันเกินออกมาจาก เนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องมีแต่ก็ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นคือมันอาจจะทำให้เราต้องใช้เงินเก็บนะเนี่ยให้เราที่เราเก็บเอาไว้อาจจะต้องเอามาจ่ายก่อน advance ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นก็ ให้ระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันเรื่องค่าใช้จ่ายนะพยายามอย่าเขาอะไรบางทีบางคนแบบ save เกินเหตุก็มีนะแบบเก็บเงินเวอร์อะบางทีอะนะคะพอเก็บเงินเวอร์ไปมันไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริงในชีวิตเนี่ยมันก็จะทำให้ เราก็ต้องดึงเงินเก็บออกมาใช้บ่อยๆหรืออาจจะหมายถึงว่าไม่ค่อยมีวินัยก็ได้นะไม่ค่อยมีวินัยบางทีคือแบบตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้ในตัวเอ้ยฉันต้องกินเท่านี้เท่านี้ใช้ไอ้นี่เท่านี้แต่ในความเป็นจริงเราใช้เกินกว่านั้น เยอะกว่านั้นนะคะ <laughs> มันก็เลยทำให้เงินเก็บเงินที่จะเก็บมันก็จะน้อยลงไปด้วยฉะนั้นใดๆก็ตามนะเวลาที่เราตั้งเป้าในเรื่องของการค่าใช้จ่ายเนี่ยกรุณา ใส่ตัวเลขที่มันตรงกับความเป็นจริงจะดีกว่าเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องไปปรับลดอะไรตรงไหนได้บ้าง ตัดทอนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะจะดีกว่านะคะบางทีถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเราคิดเว่อร์ๆไปเนี่ยคือเวลาคิดตังค์นะเวลาวางแผนการเงินนี่คือคุณต้องคิดแบบ worst case อะแปลว่าคือต้องใส่ให้มันแบบเกิน เขาเรียกอะไรอยู่ในจุดที่มันยอมรับได้อะ เพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคืออย่างที่บอกไงถ้าเกิดว่าคุณใส่แบบไทท์มากคือมันพอดีเกินถ้ามันพอดีเกินไปแล้วบางที โอกาสที่มันจะผิดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสูงถ้าคุณไม่มีอะไรเผื่อไว้เลย นึกออกไหมคะแต่ว่าถ้าเผื่อไว้มากมันก็ ดูไม่ตรงกับความเป็นจริงอะเหมือนกับเวลาที่เราทำบัญชีนึกออกไหมคือถ้าทำบัญชีบริษัทบางทีคือมันต้องมีการเผื่อเหลือเผื่อขาดไอ้คำว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าความเป็นจริงก็ต้องดูไปดูแบบ แต่ก่อนเราทำยังไงมันเป็นยังไงแล้วลองต้องตั้งเขาเรียกตั้งสำรองใช่ไหมมันตั้งสำรองไว้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้คือต้องทำให้มันแบบ มีหลักการนะมันไม่ใช่แบบว่า <laughs> make ขึ้นมาเนี่ยคือมันต้องมีหลักการไม่ใช่อยู่มาตั้งค่าใช้จ่ายลอยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะคะคือถ้ามันมีหลักการตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ความผิดพลาดมันก็จะน้อยด้วยไม่ต้องมา advance อะไรกันเยอะแยะมากมายและมันก็จะทำให้เราอะรู้ส่วนที่เราต้องเก็บที่แบบ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้น แล้วเราจะได้รู้ว่าควรต้องหาเพิ่มไหมหรือควรต้องตัดทอนอะไร ก็จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคิดเรื่องของคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยกรุณา คือมันต้องมีหลักเกณฑ์อะไรที่ชัดเจนนะทำตามนั้นแล้วจะดีกว่าจะได้ไม่มาลำบากในคราวหลังนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าสำหรับคนโสดนะเคยมีแฟนจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่แฟนก็เพื่อนแหละ เคยมีความสัมพันธ์แต่ว่าจบไปแล้วนะคะคือเคลียร์ไปแล้วจบไปแล้วเรื่องความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นคนโสดก็ยังโสดอยู่นะจริงๆแล้วเนี่ยโสดอยู่แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า คือเวลาที่มันเหมือนกับเรารู้สึกเหมือนเราเป็นมีอิสระในการที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจเรา นะคะไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของ การระมัดระวังการระแวดระวังหรือการที่แบบเราแบบมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ตัวนี้เนี่ย มันยังหมายถึงเราอาจจะหมายถึงตัวเราก็ได้เราอาจจะเริ่มโตขึ้นเริ่มเข้าใจในความรักมากขึ้นเริ่มรู้สึกว่าโอเคเราเคยทำอะไรผิดพลาดมาบ้าง นึกออกไหมคะเราก็ไม่อยากจะทำแบบเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่โสดอยู่ถ้าเกิดว่าเคยเลิกกับแฟนไปแล้วเนี่ยก็ยังโสดอยู่นะคะก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าอยากอยู่กับตัวเองมากกว่าอยากจะดูแลรับผิดชอบตัวเองมากกว่านะคะแต่มันก็หมายถึงความเติบโตด้วยนะเรารู้แล้วแหละพอเราเริ่มโตเราจะรู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอยากก่อร่างสร้างตัวมากกว่าก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยให้ความรู้สึกว่าโอเคมันรู้สึกโล่งนะพอเราตัวคนเดียวแล้วเราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะใช้แล้วก็แค่รับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองไม่ต้องไปผูกติดอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันกลับทำให้รู้สึกโอเคกว่าสบายมากกว่าก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบอึดอัดขัดใจนะคะอะไรอะไรก็ไม่ได้มันอยากทำอันนี้ก็ไม่ได้อยากทำอันนู้นก็ไม่ได้มันก็เลยแบบมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ทั้งนี้ทั้งเราก็รู้แหละว่ามันก็ พอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันก็รับผิดชอบร่วมกันก็ได้นะ อาจจะอยากจะรับผิดชอบคิดว่าจะช่วยกันไงแต่ท้ายสุดมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราเป็นคนที่แบกรับเรื่องของภาระ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ อะไรประมาณอาจจะเป็นว่าคุณอาจจะอายุเยอะกว่าเขาก็ได้นะหรือมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าก็ได้มันก็เลยทำให้คุณต้องเป็นคนฝ่ายรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายมากกว่าก็จะลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ทำให้รู้สึกว่าบางที คือ พอเราต้องแบกรับเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเองต้องรู้จักจำกัดจำเขียนในเรื่องค่าใช้จ่ายเขียมมากขึ้นนะคะคือรู้จักเซฟเงินมากขึ้นประหยัดมากขึ้นตระหนี่มากขึ้นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเองก็เริ่มคิดแล้วแหละยิ่งอายุมากขึ้นใช่ไหมพออายุมากขึ้นก็ต้องเริ่มมองแล้วแหละว่าต้องมีเงินเก็บเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะลำบากได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นที่มันเกินไปเนี่ย ก็จะถูกลดทอนลงมาก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่ามันอยากจะเก็บเงินไว้สร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่า เผื่ออนาคตรู้จักเนี่ยคิดถึงอนาคตณตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามันอะไรๆมันก็ไม่แน่ไม่นอนไงใช่ไหมคะตอนนี้มีเงินเก็บได้ก็เก็บนะคะประหยัดได้ก็ประหยัดก็จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ความรักมันไม่ค่อยหวานแหววอะไรขนาดนั้นนะคะด้วยความที่ จำเป็นต้องมองอนาคตไงเรื่องค่าใช้จ่ายมันก็ถูกลดทอนไปเยอะมากนะความสุขในชีวิตมันก็ขาดหายไปด้วย นะคะเพียงแต่เราก็คาดหวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีชีวิตที่ดี ดีหรือแบบปลอดภัยมากขึ้นในอนาคตที่เราไม่รู้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรตามมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคือถ้าเกิดได้แฟนที่เข้าใจกันมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าไอ้ความสนุกสนานรื่นเริงอะไรทั้งหลายแหล่หรือแบบ entertainment ทั้งหลายแหล่นะคะการกินการดื่มการเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็จะดูตัดทอนลดไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะซึ่งจริงสำหรับบางคนก็อาจจะหมายถึงว่าอายุเยอะเริ่มเยอะแล้วไงไอ้ความ หวานแหววมันก็หายไปด้วยก็จะลักษณะนั้นเพราะนั้นคือถามว่ามีปัญหามันก็ไม่ได้มีปัญหานะเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับคุณเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตมากกว่าคือมันโตขึ้นอ่ะพอโตขึ้นแล้ว อะไรๆมันก็เปลี่ยนไปจากเดิมอ่ะก็จะลักษณะนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาว ราศีธนูนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ